ส่วนที่จังหวัดพัทลุงก็เช่นเดียวกันนะครับทางจังหวัดพัทลุงมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร100 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่หอประชุมจังหวัดพัทลุงนายสุจินต์วาจากิจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร100 วันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน10 รูปร่วมประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์อย่างสง่างามและสมพระเกียรติภายหลังการประกอบพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระมหา เชยศักดิ์สุนทรธรรมโมรองเจ้าคณะจังหวัดพัทลุงจากนั้นพระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาเพื่ออุทิศถวายส่วนกุศลถวายเป็นพระราชกุศลจากนั้นพระสงฆ์จำนวน4 รูปสวดธรรมกถาและร่วมประกอบพิธีกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีอย่างเรียบง่ายสงบแต่เปี่ยมด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ทั้งนี้ข้าราชการศาลทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงต่างพร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีด้วยความจงรักภักดีแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยตราบจนปัจจุบันค่ะ